อ้ายโก่
เลยละพิมพ์
เสียงพิมพ์เสี่ยวหนาไปไว้ใส่
หน้ามึงก็ไว้หม่องเก่านั่นละ จักเตียกูว่าจังไดกูก็คิดบ่ออกบอกบ่ถือคือกัน
ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมสายฝนมนต์สวรรค์นะครับมีโอกาส ถือว่าเป็นดวงดีโชคดีของผมนะครับที่ได้มาพ้อกับคนที่พี่น้องเคยถามหานะครับบ่ว่าถามว่าคณะสองหนึ่งสามน่ะอันพ่อใหญ่พ่อวอยังบ่พ่อใหญ่ไหมปากกว้างยังบ่พ่อใหญ่โกยังบ่ แล้วมื้อนี้ <laughs> โอ้ยโชคดีอีหลีพี่น้องผมได้มานั่งอยู่ข้างๆกับ พ่อโกหรืออ้ายโกสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่แหละครับพ่อโกโตจริงๆ เสียงจริงๆนะครับอยู่ในเทปคาสเซ็ตชุดเมียเล่นสู่ผัวซ้ำซิ่งหักไปกับเสียงพิมพ์นะครับเรียนคู่กับเสียงพิมพ์มาหลายปีครับผู้ที่เล่นเป็นเสียงพิมพ์ตอนนั้นกะ คือพระเอกอาคมสุรศิลป์ครับพี่น้องคณะสองหนึ่งสามพี่น้องไปเบิ่งใน YouTube ก็มีนะครับมันจะเป็นเทปคาสเซ็ตนะครับนี่ละตัวจริงเสียงจริงไปจังไหนมาจังไหนพอมันนี้
มื้อนี้มาโดยบังเอิญ
บังเอิญแบบใด
คืออยู่บ้าน ว่างๆ
ครับ
ขณะที่อยู่บ้านว่างๆก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะ นึกถึงอดีตเก่าๆเคยร่วมทีมงานเคยร่วมทีมงานกับ สองหนึ่งสาม อ่า เมื่อนึกถึงอดีตเคยร่วมทีมงานกันแล้ว ก็เลยนั่งอยู่
เออ
อยู่คนเดียว
ครับ
เพราะว่า อยู่บ้านนี่ก็ ลูกก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพหมด
ครับ
ไปทำงานอยู่กรุงเทพหมดพอเรียนจบแล้วเขาก็ไปทำการทำงาน
ครับ
ผมก็เลยอยู่บ้านคนเดียว
ครับ
เออ ก็เลยนึกถึงนึกภาพอดีตก็คิดเห็น พอจะเล่นจันหอมผู้นำทีมงานสองหนึ่งสาม อ่าคิดเห็น เพื่อนร่วมทีมงานนำกัน
ครับ
ก็เลยนึกได้อยู่ว่างๆบ่ ไปเยี่ยม หัวหน้าทีมงานพอลิ้นจันหอมจักมือกันนะบ่เห็นหน้ากัน สองปีสามปีแล้วคือได้ก็เลยมา คือได้ก็เลยมาก็เลยมาบังเอิญมาพบกับอาจารย์สายฝนนี่แหละ
บัดนี้พอดีบัดนี้ผมก็เลยอยากถามว่าบ้านว่างๆนี่มันตำบลนี่หยัง
พอดีกัน อ่าอยู่บ้านว่างๆ
เออนั่นล่ะบ้านว่างๆนี่มันขึ้นตำบลนี่หยังอำเภออีหยังจังหวัดอีหยังซั่นนี่
เออ บ้านว่างๆขึ้นตำบล อาจารย์สายฝนก็สำคัญไว้ ถ้าพูดเรื่องตลกเนาะถ้าบ้านว่างๆนี่ก็ หมายความว่า ตำบลว่างๆคือกันนั่นล่ะ อำเภอกับอำเภอว่างๆอำเภอบ่มีคือกันนั่นล่ะ
บ้านพ่อโกนี่เป็นบ้านนี่หยังครับบ้านกำเนิดบ้านเกิด
อ๋อ บ้าน บ้านเกิดเมืองนอนนี่
ครับ
คืออยู่บ้านห้วยฮวก
บ้านห้วยฮวกอำเภอมันจาน
ตำตำบลโพนเพ็ก
ครับ
อำเภอมัญจาคีรี
ครับ
เออ พอดี แรกๆอยู่กับทีมงานเพชรสำรวยวิเศษศิลป์
โอ้เพชรสำรวยหมู่แม่สุภาพก็ไปตัวนี้
แม่น
ครับ
แม่สุภาพก็ไปอยู่กับเพชรสำรวยวิเศษศิลป์อ่าแต่ก่อนอาจารย์เพชรสำรวยวิเศษศิลป์นี่เพิ่นสิเป็นพระเอกในทีมงาน คณะหารวิเศษศิลป์
ครับ
อ่ามีหลายท่านอยู่มีพอรอพอยงสมัยนั้นเนาะ
ครับ
อยู่ร่วมทีมงานกันพอดีเพชรสำรวยนี่ไม่อยากตั้งคณะก็เลยอยู่ร่วมทีมงานนำเพิ่น
อันดับแรกนี่คืออยู่บ้านห้วยฮวก
อยู่ห้วยฮวก
เอ่อตำบลโพนเพ็ก
ตำบลโพนเพ็ก
อำเภอมัญจาคีรี
อำเภอมัญจาคีรี
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น
อันดับที่สองนี่คือได้ไปอยู่บ้านหนองบัวเย็นบัดนี้ <laughs> เออเออ
คือได้ไปที่หนองบัวเย็นนั่นน่ะมันเป็น เออมันเป็นเรื่องส่วนตัวดอกกันนั่นก็ ไปพ้อสาวงาม
บัดนี้ บัดนี้ออกจากบ้านหนองบัวเย็นแล้วคือได้ยินคำว่าไปอยู่บ้านใหม่อีกเนาะ
โอ้ยโอ้ยบอกไปเลยเออก็ไปอยู่บ้านใหม่อีกแล้วเพราะว่า
ดำเนินชีวิต
ยายยายคนเก่านั่นเสียชีวิตไป เสียชีวิตไปประมาณสองสามปี
ผมเห็นแต่พระเอกในเจ้าสู้อันนี้ตลกจังได๋จังมาเจ้าสู้
บ่ได้เจ้าสู้
เดี๋ยวนี้อั่นอายุจักปีละพอ
เจ็ดสิบเอ็ดปีเต็ม
เอาแต่ว่าเจ้าผมบ่แม่นย่องเด้อผมเว้าจากใจจริงของสายฝนมนต์สวรรค์เลย ตามที่ผมเห็นเจ้ามาผมว่าตั้งแต่กี้เจ้าเฒ่ากว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เจ้าหนุ่ม
บ่แม่นอาจารย์ใจสายฝนแจ้งย่อซื่อๆบ่
บ่แม่นครับบ่แม่นอีหลีอันนี้ผมผมผมเว้าเลยว่าแต่กี้ผมเห็นพ่อโกนี่ผมเห็นเลาเฒ่าบัดนี้เลาสิหนุ่มแล้วหุ่นเลาก็ดีพร้อม ซุมื้อนี่คือว่าได้ไปเป็นหมอพราหมณ์เป็นหยังพร้อมแม่นบ่
เป็นหมอพราหมณ์เป็นหมอพราหมณ์สูตรขวัญสู่ขวัญแต่งงานสู่ขวัญนาคสู่ขวัญ
ครับ
เอ่อ นักเรียน
ครับ
นักเรียนหยังก็เวลานักเรียนได้บัณฑิตน้อยจังซี่
โอ
ทาง้คณะครูอาจารย์เพิ่นก็มาเชิญไปสู่ขวัญให้บัณฑิตน้อย แล้วก็ ข้าราชการ เกษียณอายุ เกษียณอายุราชการ
อาชีพหมอลำนี่อาชีพหมอลำนี่ดีเด้พี่น้อง หลังจากที่เอ่อเซาลำแล้ว หลายคนที่พลิกผันไปเป็นโฆษกอวยพรเอ่ยเป็นหมอพราหมณ์เอ่ยนี่คืออาชีพหมอลำครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นพรสวรรค์ทางเสียงเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
บัดนี้ให้ถามแหน่ <laughs> ไปนำพระเอกโดนๆไปนำเสียงพิมพ์โดนๆนี่ จำก่อนลำเสียงพิมพ์ได้จักก่อนบ่
เอ๊ะพ่อจำได้อยู่ พ่อสิจำได้อยู่
จำได้อยู่แม่นบ่
จำได้อยู่
เอาลำเสียงพิมพ์แคนๆนี่ผมฟังจักหน่อยนะเดี๋ยวผมสิเปิดเสียงแคนให้
ก่อนสองก่อน มาจังหวัดอาจารย์ใจ
พี่น้อง <laughs> ผมสิให้พี่น้องฟัง โตตลกลำก่อนพระเอกพี่น้อง
อภิวันทนาน้อม ถึงท่านผู้รอฟังขอฝากฟังสำนวนเสียงเรื่องนิทานมาเทียมทัน ผู้ฟังเอ๋ยฝากกายใจมาเทียมเท่าตุลีวานและห่างเก่า โอเคียมบันบ่บันเท้าคลายความเหงาบ่ทวงสิ้นทวินโอจะห่วงแฟน ขอเรียกเมียตัวแผ่นเมืองขอนแก่นหมอแค้นจอนหมอลำบอนน้ำสายลม จมห่วงแฟนสายในหนาว สัญญาเฮาบ่ลืมสิ้น สัญญาเฮาบ่ลืมสิ้นเจ้าคณะสองหนึ่งสามยังทวินบ่ทันสิ้นสัมพันธ์เก่า ไม่ตีก่อนยังยืนยาวแฟนแฟนสาวหากห่วงอายอย่ามาอายมางอื่นสั่งลม สิบนิ้วข้อกาบกลมมาเทียมทานผู้กาลุนขอบประคุณศรัทธาเทียมกระหม่อมเฮียมประทุมน้อม สีลังหอมเสมอไม้พิกุลทองสายลมผ่าน ถ้าน้ำดังแนวทานเป็นสะพานได้ไต่ขามบางบนน้ำวัดตะวน โอคาได้ผ่านพ้นกุศลทรงตลอดวันนี้ละพานสวรรค์ทองเป็นปองเที่ยวสถาทาน สลิงขันเสมอเท่าเทวาเทียมมาเลียมทิน สหทานอมรินทร์ผินพระภักเดียมผู้เฮียมลองและทรงพร เจริญโลน
ปาดหัวหน้าสุรินทร์จันหอมเป็นหยังมา กัก พ่อโกไว้บ่ให้เป็นพระเอก <laughs> ไอ้โก เจ้าเห็นบ่อีเพี้ยนน่ะมันมาคือเฮ็ดจังซี่กับเสียงพิมพ์ได้ไอ้โก
ไอ้ก็ว่าคือกันละพิมพ์
ภาพที่เสียงพิมพ์เห็นกับตาแทบยับยั้งไว้ว่าสิฟัน อีเพียนอีโมลากากีอีวันทองอีผู้หญิงสองใจ
อีเพียน อีวันทอง อีโมลา อีนุ่งเสียสีกากี
อีโมลากากีไอ้โก
โมลากากีที่สุดกูจำไม่ได้
แล้วเสียงพิมพ์สิไปเพิงผู้ใด เสียงพิมพ์หากอีเพียนี่ก็คือว่ามันสิบ่นอกอกนอกใจเสียงพิมพ์ป่านนี้ แล้วนิพนธ์ล่ะ นิพนธ์ลูกของเสียงพิมพ์หลายโก
อีพ้นมันก็ไปหาเล่นตามภาษีภาษาของเด็กนั่นแหละมันบ่รู้เรื่องอีหยังหรอกพิมพ์เอ้ย อ้ายก็ คิดอันไหนบ่ออกบอกบ่ถูกคือกันละบ่นึกบ่ฝันเลยว่าเหตุการณ์มันจะขึ้นมาแบบนี้ จักสิ
บุ ตาชี เววา ลูกของเฮาคือโซจร พันธนังมาดของขอไว้ให้ห่วงน้ำ หันมาคิดไปกรรมผู้เป็นเมียนั่นคือเทียนสั่งมาเหมือนกาจีเมียโมลาโน
เฮ็ดจังใดบ่เป็นล่ะพิมพ์เอ้ยอ้ายก็คิดบ่ออก
เป็นวันท้องคนสองนา
บอกบ่ถูกคือกันล่ะว่ามันคือ
สองใจ
เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้
บัวเต็มยี่ ลากาสัวได้มัวเสียมเป็นเสนียมไม่ปีกุมเอามืองุมกะงอนคัง ไอ้โกยเก่าสิบห้า สิบสี่ อ่างแนวอื่นบ่เสียว เมียนอกใจ พอปั่นไฟหน้าโลกมากี่ล้นเผาเนื้อ เหลือใจแสนทวีเพิ่มเติมความอายเป็นชายงู เสียงปีมู
จังใดบ่เป็นละ
กใจเตลูกขลาดอยู่ น้ำตาย้อยย้อนเรื่องเมีย ย้อนเรื่องเมีย เหลือใจ ดี ไอ้กู
เลยละพิมพ์
เสียงพิมพ์เสียวหนาไปไว้ใส่
หน้ามึงก็ไว้หม้องเก่านั่นละ จักสิกูว่าจังไดกูก็คิดบ่ออกบอกบ่ถูกคือกัน เมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ กูก็บ่นึกบ่ฝันเลยว่ามันสิเป็นจังซี่พิมพ์เอ้ย
ไอ้โก
กูก็เสียใจบ่น้อยคือกัน
อย่าพาข่อยเบี้ยต่อข่อยเบี้ยบ่งาม
งามบ่งามสร้างมันต่อเรื่องเบ ไม่ผู้ใดเบงามอยู่คนดอก
แห่งล่ำคือแบบคมเลยเลย
อัน พี่น้องอันนี้ที่ผมล่ำนี่บ่แม่นหยังเด้ทบทวนความทรงจำให้พี่น้องฮู้จักว่านี่ล่ะคืออ้ายโก ผู้ที่นำก้นตองเตาะตองต่อยน้ำเสียงพิมพ์ตลอดนะครับไปไสไปนำกันฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับพอโกหามีผู้คืนฮอดคิดถึงนะครับเดี๋ยวผมสิแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับพอโกเป็นโคศกอวยพรก็ได้เป็นพามก็ได้นะครับ เป็น แนวอื่นบ่ได้ดอก เป็นแต่โฆษกกับพามแหล้วเนาะ
เป็นเท่านั้นล่ะ อย่าเป็นแนวอื่นต่อ
เว้าน่วงหัวมันพี่น้องโอ้ยกะซ้ำครูบาอาจารย์ผมผู้หนึ่งพี่น้องแต่กี้ผมมาอยู่กับเล่าผมก็อายุยี่สิบกว่าปีเดี๋ยวนี้ผมห้าสิบ ห้าสี่ห้าสิบเอ็ดแล้วพอเล่าก็สิเจ็ดสิบไปแล้วก็พอ
เจ็ดสิบเอ็ดปีเต็ม
แต่หมู่เฮาก็เป็นหนุ่มอยู่หมู่เฮาคือว่ากันเฒ่า
ขี้คร้านเฒ่าบ่อยากเฒ่า
เอาล่ะครับพี่น้องบ่น้องหัวมวนสำนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ